ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ในช่วงของอาจารย์สมานคลอง3แล้วนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สำหรับท่านใดนะครับที่หยิบสมุดปากกานะฮะดินสอมาจดนะฮะดูอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
คุณพี่ที่โทรมาหาผมนะฮะก็ได้ดูไปแล้วเมื่อวานนะฮะวันนี้ดูซ้ำอีกหนึ่งวันแล้วพรุ่งนี้ต่อเนื่องนะครับก็มีทั้งหมด3เบรก
ค่ะ ต่อเนื่องค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะคุณผู้ชม
3 ตอน
3ตอนฮะชมดูแล้วลองดูพิจารณาดูว่าเหมือนของคุณพี่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะถ้าเหมือนปุ๊บมาหาอาจารย์สมานคลอง3ได้เลย
ค่ะ
นะครับถ้าแท้ราคาค่อยว่ากันมันอยู่ที่ความพอใจซึ่งกันและกัน นะครับคุณพี่เปิดไป2ล้านอาจารย์ต่อสักล้านหนึ่งหรือล้านห้าอันนี้แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าพระอยู่ในราคา เท่าไหร่อันนี้อยู่ที่ความพอใจซึ่งกันและกันนะฮะพระเก่าไม่มีถูกไปไม่มีแพงไปแต่คุณพี่คิดไว้เลยฮะพระของคุณพี่เนี่ย
ค่ะ
นำไปให้อาจารย์สมานของสามได้เช่าเนี่ย ถ้าเก๊ อาจารย์สมานของสามไม่สามารถมาคืนคุณพี่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับเขาซื้อเป็น1 ล้านบาทเก๊มันเนี่ย
ค่ะ
ถลบชัยแต่ท่านก็พูดไม่ได้เพราะซื้อมาแล้ว
ค่ะ หรือท่านจะเอาไปปล่อยให้บูชาโดยที่ไม่มีคนมาเช่าบูชาต่อท่านก็ต้องเก็บไว้เอง
ครับ ท่านเก็บไว้เอง
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเป็นการอัตราการเสี่ยงของเซียนพระ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปซื้อพระกับอาจารย์สมานของสาม
ค่ะ
ซื้อ1 ล้านบาท
ค่ะให้อาจารย์การันตีเลย
ถ้าเก๊นะฮะแต่จริงๆคือไม่มีเก๊นะแต่ถ้าเก๊ไปเช็คแล้วเก๊เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คืนกันได้แหละเพราะเงินเราแท้
ใช่ค่ะ
นะฮะเซียนเขารับประกันคืนแน่นอนแต่คือไม่มีเก๊แต่ถ้าไปเช็คมาแล้วเนี่ยพระแท้
ค่ะ
ไม่สวย
ค่ะราคาสูง
นะฮะ โอ้ของมาซื้อผมดีกว่าคุณไปซื้ออาจารย์นี่แพง
ค่ะ
ซื้อผมดีกว่าอันนี้คือเกิดความริษยาขึ้นซึ่งกันและกันนะฮะคือมีทุกวงการนะฮะดังนั้นคุณผู้ชมต้องพอใจในสิ่งที่เราซื้อมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระแท้อยู่ที่ความพอใจซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
ไม่มีถูกไปไม่มีแพงไป
ค่ะ
นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลามารับชมครับ
ค่ะ
นี้อีกแล้วนะวันนี้ก็จะเอาให้ละเอียดหน่อยนะครับจะโอนไปทาง ด้านขวามือเราหรือซ้ายขององค์พระ นะครับ ต่อมาเราก็มาดูใบหน้าของพระ นะฮะใบหน้าของพระพิมพ์สังกติไม่มีหูท่านผู้ชมดูครับใบหน้าสังเกตให้ดีๆนะครับต้องสังเกตที่ใบหน้า ใบหน้าเขาจะเอียงตรงคางเสี้ยมลงมานะครับแล้วมาใหญ่ด้านนี้ ด้านนี้จะแคบด้านนี้จะกว้างแล้วก็ด้านนี้
อืม
คางเนี่ยจะเบี้ยวมา ทางขวา นะฮะมาทางขวาของพระ เนี่ยครับ
อืมครับผม
นะครับจะเบี้ยวมาเห็นไหมฮะจะเบี้ยวทุกองค์เหมือนกัน นะฮะไม่กลมถ้าของปลอมเนี่ยหน้ากลมเลย
อืม
ไม่มีรอยเบี้ยว
ครับผม
นะไม่มีรอยเบี้ยว นะครับดูฮะ ดูนะครับแล้วพระพิมพ์แขนโค้งเนี่ยแขนโค้งเนี่ยเกศจะสั้น
อ๋อ
นะขอโทษ
ครับผม
ขอโทษนะครับเกศจะยาวเกศจะยาวโทษ
อ๋อแขนโค้งนี่เกรดยาว
ทีถ้าแขนหักศอกเกศสั้นนะฮะเกศจะยาว
อ๋อครับผม ครับผม
นะฮะเกศจะยาวขึ้นไปนะเด่นชัด จำใบหน้าจำบริเวณพอผมพูดทีนึงท่านผู้ชมก็ดูแล้วก็ต้องจำเลย
อืม
นะจำไว้เลยหรือจดเอาไว้เลยจำไว้เลยได้นะครับ นะฮะอย่างนี้นะครับคางจะเสี้ยมลงมาแหลมอย่างนี้แล้วตรงนี้จะกว้างด้านนี้จะแคบ เรามองดูเรากะว่าเกตเนี่ยระหว่างตรงกลางหน้าลงมานะครับ
ครับ
นะตรงกลางลงมาด้านนี้จะแคบ นะทางนี้จะกว้างแคบแต่สูงกว่า
อืม อืม
ทางด้านกว้างจะต่ำกว่า
ครับ
นะฮะนี่นะครับ
ก็จะเป็นแบบเดียวกับ หลายๆพิมพ์ที่อาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อธิบายมานะครับ
ใช่ทั้งพิมพ์ใหญ่ทั้งพิมพ์อะไรเหมือนกัน
ครับถ้าเผื่อท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
นะครับ ฮะ
ได้ติดตามมาอยู่เป็นประจำนะครับจะ
ครับครับ
อย่างหน้าพระสมเด็จเนี่ยนะครับจะเป็นคล้ายๆกันเกือบทุกพิมพ์ นะครับ
คล้ายๆกันแทบทุกพิมพ์
ถ้าเผื่อจะจำหลักตรงนี้ได้นะครับผมนะครับ
ครับ
ผมคือจะย้อนให้อีกนิดนึงนะครับถ้าที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
จะเน้นทางด้านนี้นะครับผม
นะ
นะครับ
เพราะว่าของปลอมไม่เหมือนน่ะเราก็อยากจะเน้นที่ไม่เหมือน
ครับผม ที่เขาไม่เหมือนนะครับ
ที่ไม่เหมือนนะครับ
นะครับ
ต่อไปเราก็มาดูที่ลำตัว
ครับ
ขององค์พระพิมพ์สังกติ ลำตัวท่านจะค่อนข้างผอม นะค่อนข้างเล็กหน้าอกเล็กๆอย่างนี้แล้วก็หายไปตรงเป็นท้องหายไปตรงมือ จุดสำคัญของลำตัวเนี่ยสำคัญมากท่านผู้ชม
ครับ
นะครับดูในซอกแขนสองข้างไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
นะไม่เหมือนกันยังไงดูฮะคุณเล็กดูนะครับ
ครับ
ด้านนี้จะลึกลงไปเห็นไหมครับ
อืมครับผม
นะตรงบริเวณนี้จะลึกนะครับท่านผู้ชมจำไว้เลยนะครับจะลึกแต่ทางด้านขวา
ครับ ครับ
นะครับเห็นไหมจะมีเนื้อ ขึ้นมาสูงเลย วงหลุมเนี่ยจะแคบกว่ากัน
อืม
ด้านนี้จะกว้างนะ
ครับ
ช่องแขนจะกว้างด้านนี้ช่องแขนจะแคบ
ครับผม
นะมีเนื้อหน้าอกลงมาตรงนี้นะตรงนี้จะตันลงไปมีหลุมนิดเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะสองข้างไม่เหมือนกัน
อืม ครับผม
นะฮะท่านผู้ชมครับนะครับ อันนี้นะครับแล้วเรามาดูวงแขนวงแขนก็จะกลมโค้ง นะฮะโค้งกลมอย่างนี้ เป็นรูปลีลี
อืม
ลักษณะของแขนเหมือนพระนั่งแล้วกางแขนออกเล็กน้อย
อืม
นะครับกางแขนออกเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้มีสง่าราศี
ครับ
นะคนแกะไม่พิมพ์นะ
ครับผม
เพื่อให้มีสง่าราศีถ้าเผื่อท่านเขาแกะแขนแคบลงมาดูผอมบางไม่น่าดูไม่น่ารัก
ครับ
นะครับ
อืม
นะพอแขนกลางออกไปดูมีสง่าราศีเห
ครับ
มือนยืดอกยกไหล่
ครับผม
นะฮะ
ทำให้พระสวยงามขึ้นนะครับ
หน้าสวยงามยืดอกยกไหล่กลางแขนนิดหน่อย
ครับ
นะเนี่ยถ้าเผื่อเป็นทหารหรือเป็นอะไรเขาจะต้องเดินแบบนี้
อื
<laughs> นะครับนะทำให้มีสง่าราศี นะครับ นะฮะนี่เป็นพิมพ์สังคติ ก็เป็นร่องที่หน้าอกสองเส้นนะฮะลงมาอย่างนี้ตามชื่อ ของพิมพ์ที่เรียกว่าพิมพ์สังคติ ถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับสังเกตให้ดีเหมือนกับเขาจะขุดพิมพ์จากตรงนี้นะฮะจากนี้นะลงมานี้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 ขึ้นไปนี้ขึ้นไปนี้แล้วมาเชื่อมต่อตรงนี้
อ๋อครับผม
ตรงนี้เนี่ยถ้าพระองค์ไหนสวยๆนะฮะจะเป็นเส้นแหลมลงมานี้เลย
อ๋อ
นะตรงนี้จะมีเนื้อนูนขึ้นมาแต่ตรงนี้ไม่มี
ครับ
นะตรงนี้ไม่มีนะครับเนี่ยตรงนี้จะมีเนื้อนูนแหลมขึ้นมาเชื่อมเลย
อืม
ถ้าสวยและขี้กรุน้อยนะ
ก็คือหัวไหล่ทางขวา
ฮะ
ทางขวาขององค์พระนะครับ
ทางขวาขององค์พระหรือซ้ายมือเรา
นะครับถ้าสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ
สวยๆจะมีเส้นแหลมขึ้นมาเลย
อืมครับผม
ขึ้นมาติดนี่เลย
ครับ
นะครับ นะนี่ฮะตรงนี้ฮะดูที่เสมอนี่นะครับแล้วก็ขุดลงมานี่โค้งขึ้นไปนี่นะครับ แล้วมามีเนื้อเกินแหลมลงมาตรงนี้
ครับ
นะฮะนี่ลำตัวนะครับลำตัววงแขนบริเวณด้านบน นะครับ ต่อมาเรามาดูที่เข่า
นะฮะ
ของพระ เข่าของพระพิมพ์สังคติเข่าจะเล็กนะครับเข่าจะเล็ก เข่าจะเล็กบางไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยชัดเจนว่าเป็นนั่งขัดสมาธิสองชั้นหรือว่าขัดสมาธิราบอะไรอย่างนี้
ครับ
ไม่เคยเห็นเป็นขีดเฉยๆนะเห็นเป็นขีดนะครับพระพิมพ์นี้เนี่ยจะมีเส้นอาสนะหรือเส้นรองนั่งเนี่ยครับเส้นรองนั่งบางบาง บางๆพอมองเห็นบ้างติดบ้างไม่ติดบ้าง นะครับ
อืม
นะติดบ้างไม่ติดบ้างครับ นะครับต่อมาเป็นฐานชั้น
ผ่านชั้นแรกนะครับ
แรกฮะฐานชั้นแรกก็จะเป็นลักษณะบางเหมือนกันนะ ลักษณะคมบาง แต่จุดสังเกตของพระฐานชั้นแรกดูตรงนี้ครับ นะฮะทางนี้จะผอมเล็กนะครับแล้วก็มาโต ทางด้าน
อืม ทางด้านซ้ายองค์พระ
ซ้ายขององค์พระ
นะครับจะโตกว่าทางด้านขวา
นะฮะโตแล้วสูงเท่ากับเข่า
อ๋อ
บางทีถ้าติดชัดๆหัวฐานจะสูงกว่าเข่า
อืม
นะฮะฐานชั้นนี้จำไว้นะครับท่านผู้ชม นะฮะ เหมือนพระท่านเอียงลงไป
อืม
นะนั่งทางนี้ยกสูงหมดเลยแต่ทางนี้เอียงลงไป
ครับ อืม
นะแต่องค์พระกลับพลิกกลับมาทางนี้
ครับ
นะครับนะต้องสังเกตด้วยดีเวลาเราได้พระมาเนี่ยเราวางไว้บนมือแล้วมองจะรู้เลย
อืม
นะฮะแบบวันนั้นที่ผมซื้อเมื่อ
ครับผม ครับ ครับเมื่อวันรู้สึกจะเป็นวันศุกร์ที่แล้วนะครับครับผม
เมื่อวัน ศุกร์ที่แล้วนะ วันศุกร์ที่แล้วซื้อพิมพ์มีหู
ครับ
เนี่ยบอกคุณเล็กดูสิ
ครับ
ดูสินะดูสิ
เหมือนกัน
จะเอี้ยวเอี้ยวเบี้ยวเบี้ยวไม่ค่อยเรียบร้อยถ้าเรียบร้อยไม่แท้
ครับ ครับ ครับใช่ครับผมนะครับอันนี้ต้องจำนะครับเพราะว่าเราอย่าไปสับสนนะครับแต่ละพิมพ์นะครับแต่ละอย่างนะครับบางทีเนี่ยเราจำเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับมันจะช่วยเสริมเรา
นะ ฮะ ใช่ใช่ใช่
นะครับในการที่ว่าทำไมนะครับทำไมนะครับเวลาเอาพระไปให้อาจารย์ดูอาจารย์จะบอกว่าผิดพิมพ์คำว่าผิดพิมพ์
ฮะ
ครับต้องติดตามกันฮะพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งเบรกสำหรับสมเด็จแขนกลมนะฮะ
ค่ะ
ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับท้ายเบรกของอาจารย์สมานคลองสามนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นพระชัยรุ่นสร้างเขื่อนใหญ่
ค่ะ
ของวัดหนังนะครับนะฮะวัดหนังฝั่งธนและนี่นะครับ
ค่ะ
วัดหนังราชวรวิหารนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นพระที่หาดูได้ยากเพราะหลวงปู่เอี่ยมนี่นะครับท่านโด่งดังมากนะฮะวัตถุมงคลของท่านนะฮะจะสร้างขึ้นมาหลายชนิดมากอาทิเช่นนะฮะเหรียญหลวงปู่เอี่ยม
ค่ะ ค่ะ
ทองคำนี่เกือบ10 ล้านนะ ฮะแพงมากแพงมากเหรียญท่านทองแดงก็เล่นเป็นล้านแล้วหลวงปู่เอี่ยมนะฮะวัดหนังและตะกรุดท่านกระดังพระปิดตารวมถึงพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมด้วยนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ตำนานการสร้างนะครับพระชัยวัดสร้างเขื่อนนะฮะรุ่นสร้างเขื่อนเนี่ยสืบทอดกันมา สืบเชื่อกันว่านะฮะ สืบทอดมาจากสมเด็จ
ค่ะ
พระนพรัตน์วัดป่าแก้วก็คือเป็นพระอาจารย์ของพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะ ครับ และได้นิยมสร้างกันมาอย่างกว้างขวางนะครับในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับในพ.ศ. 2463 โดยทางวัดหนังก็กำหนดจะสร้างเขื่อน
ค่ะ
คือตอนนั้น ทำรุทรุดโทรมก็จะสร้างเขื่อนขึ้นมานะฮะ จึงได้สร้างวัตถุมงคลนี้ชุดนี้ขึ้นมาเพื่อสมทบหาเงินสมทบทุน สร้างเขื่อนใช่คุณยี่หวานะฮะ
ในการสร้างเขื่อน ค่ะ
จึงสร้างพระชัยวัดรุ่นสร้างเขื่อนนี้ขึ้นมานะครับนะฮะมีลักษณะการหล่อนะครับเป็นช่อนะครับและตัดก้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางองค์เนี่ยจะเขาเรียกว่าอุดชันนรงค์
ค่ะ
นะครับเขาเรียกชันใต้ดิน
ค่ะ
ซึ่งพระชัยวัดเนี่ย แทบจะทุกวัดจะแทบจะไม่มีอุดชันใต้ดินนะ
อืมค่ะ
ครับ รุ่นนี้จะมีอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอบพระศอกนะครับพระศอนะครับต้องคล้องด้วยประคำสองประคำนะฮะใต้ฐานนั้น
ค่ะ
กลวงมาตั้งแต่ปั้นหุ่นเดิมๆนะฮะดังนั้นการปั้นหุ่นเดิมเนี่ยกลวงเนี่ยพอเทออกมาก็จะกลวงเขาจึงจะอุดชันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือบางเบ้าเนี่ยก็จะเจาะสว่าน นะครับพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะฮะ ที่เท่านั้นนะครับที่ใช้ชันโรงใต้ดินอุดฐานของพระนะครับ
ค่ะ
สำนักอื่นไม่มี นะครับและพระชัยวัฒน์ของ หลวงปู่เอี่ยมนะฮะเป็นที่ต้องการของบุคคลทั่วไปและนักสะสมพระเครื่องนะครับตามสภาพราคาดูแล้วแต่ความพอใจนะฮะ เล่นกันหลัก หมื่นปลายแสนต้น
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ความพอใจซึ่งกันเก๊เยอะมาก
ค่ะ
ดังนั้นต้องควรพิจารณาดูให้ดีการจะเช่าหาบูชานะครับ
ค่ะ
ต้องดูกันให้แน่นอนนะครับด้านพุทธคุณในโดดเด่นแน่นอนสำหรับหลวงปู่เอี่ยมวัดดังนะครับเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย
อืมค่ะ
อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะฮะ
เคยได้ยินมาเรื่องเหนียว
และ ครับแล้วก็สยบเรื่องสิ่งอัปมงคลเนี่ยคือเรื่องดีมากชัยวัดนี่คือทำอะไรเราก็จะมีชัยไปตลอด
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอันนี้คือครับผม
แต่ว่า อันนี้เป็นพระเก่านะคะได้ภาพเอื้อเคราะห์จากพี่ป๋องสุพรรณนะคะท่านไหนที่สนใจก็เรียนเชิญพันทิพย์งามวงวานร้านป๋องสุพรรณนะคะรายการไม่มีให้เช่าบูชาอันนี้
ใช่ครับ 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 ครับ อยู่เยื้องๆกับอาจารย์สมานฮะมาหาอาจารย์สมานของสามก็แวะพี่ป๋องสุพรรณ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือเรานำมาให้คุณผู้ชมได้เรียกได้ว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมกัน
นะครับ ใช่ครับครับขอพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ